คือหลายคนเขาบอกอย่างคนเยอะแต่เวลาเขาสวดเมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าสวดอยู่คนเดียวนั่นคือจิตวิเวกครับอือครับจิตคาว่าจิตวิเวกคืออยู่อยู่เยอะๆอย่างเงี้ยมันอยู่คนเดียวมีเทีหายไปเลยอยู่ไปไหนไม่รู้เอ้ามันมันเบามันก็หายนะครับมีคนถามวันเนี้ยแล้วผมหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนมันหยุดหยุดการบันทึกคือนิ่ง กวามันจะนิ่งอะ่ะมันก็ต้องเบาก่อนลนะ่ะใช่ไหมมันต้องเพลินก่อนก่อนมันจะเพลินมันจึงคิดนโน่นคิดนี่กันส่วนใหม่คิดแน่นอนเพราะส่วนไม่หยุดละ่ะความคิดมันก็หายค,ยค่อยๆหายไปเพราะมันเพลินพอมันเพลินหนักเพลินน,นั่งส่วนสักครู่เนี่ยชั่วโมงแป๊บเดียวถ้าส่วนต่อไปอีกละ่ะสามชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวละถามว่าใช้เวลากี่วันกี่เดือนมันนิ่งแน่นอนละ่ะ พราะไม่ไปทางโลกไงพอคิดถึงโลกก็กลับมาอยู่กับบทสวดจะว่าง่ายก็ใช่นะจะว่ายากก็ไม่ก็ใช่อยู่นะพอในยุคนี้ถ้าทำได้เนี่ยสาธุด้วยนะไม่มีอันตรายลักษณะนี้ที่เรียกว่าการเปลี่ยนขึ้นการเปลี่ยนกระแสของกรรมถูกอ่ะค,คือการเรียนรู้ในการเป็นว่าายเกิดเรียนรู้พุทธศาสตร์ พระพุทธเจ้าส,สอนเรื่องจิตวิญญาณนะทุกสอนเรื่องการวิวัติเกิดโดยตรงๆเลยนะสอนกำหนดการเกิดตายได้กำหนดหน้าตากำหนดพฤติกรรมกำหนดได้เลยนะอยากเป็นพระอรหันต์ก็ได้ไม่เกิดก็ได้อยากเป็นพุทธ,ธเจ้าก็ได้อยากเป็นพระปัจเจก็ได้อยากเป็นใหญ่ในอนาคตก็ได้กำหนดได้โดยพูกนี้แหละทุกเ<า>พราะมันตายแน่นอนค แล้วก็เกิดแน่นอนรู้ไกลนะรู้พระเจ้าองค์จจุบันเนี่ยสองพันปีมีอะไรเกิดขึ้นบุญนะเพราะมันจเจริญแล้วเสื่อมไปมันไม่ใช่ของไนะข่ใช่ไหม,ม <laughs> เป็นของไข่ในโลกเนะี่ย <laughs> ไม่เป็นไม่เป็นถ้ารู้จริงๆแล้วหนีมาเหระ,ะหนีมาหนีมาหนีที่หลวงตาย,ยัางหนี <laughs> ก็หนีมาอยู่นี่ไงถ้าหลวงตาไม่หนีมาก็ไม่เกิดนะอย่างงามก็ไม่เกิดพระหลวงตาหนีมาไงครับหนีจากสังคมมา <laughs> มาอยู่วิเวกกายวิเวกนะที่จะถามว่าจิตวิเวกถ้ากายวิเวกบ่อยๆเนี้ยจิตก็วิเวก <laughs> ถ้าจิตวิเวกบ่อยๆกายก็วิเวกครับนั่นแหละคือการบังคับ <laughs> พอมันอยากรู้ว่าเขาคุยอะไร ก็รู้ได้นะคนนั่งโน้นก็ยังยังรู้เลยมันคุยอะไรกันเพราะกําหนดได้ไงครับถ้าเกิดหลวงตาไม่เสียสละนหนีออกมาหรือทิ้งมาพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์รู้จักบทสวดรู้จักหลวงปู่อาจจะมีอาจจะมีคนอื่นเขาทำอยู่<ม>เพราะรู้สิทธหลวงพ่อไม่ใช่มีเราคนเดียวครับมีเยอะ<ม>ประมาณไม่ได้หรอกรรถ้าจะมีบริสัตว์เนี่ยไม่รู้ว่าใครชิงก่อนก็ได้ก่อนแหละ ฮ่าก็ถูกแล้วท่านก็นยังบอกเองมาก่อนเองก็ได้ก่อนแหละเองมา,มาทีหลังเขาเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ทําก่อนได้ก่อนเนี่ยทําก่อนได้ก่อนอแล้วก็ไปก่อนเนะี่ยไปไหนครับอยากไปไหนก็ได้ไงตู้อยากไปไหนอ่ะ,อไไอะครับหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้คอนเฟิร์มว่าเอาว่าชาตินี้เราต้องขึ้นผมแน่แนค่ครับหลวงตาโอ้ไม่อยากหรอกกินนอนสวดมนต์ก็ขึ้นอยู่แล้ว พาอชื่อก็บอกว่าพุทธพงษ์ปัญโยอยู่ในพมหรือไม่ก็เอาพมไปด้วยนอนที่ไหนก็นปูพมซ<อ>ม,มซ้อมนั่งก่อนนะครับมีความรู้สึกว่าเป็นพมแน่นอนชั้นพมคือเป็นชั้นที่อารมณ์เบาๆตัวอารมณ์ไม่รำคาญน่ะไม่รำคาญใครจังนั้นแหละรำคาญก็ไม่นานนะ่ะไม่ใช่ไม่รำคาญรำคาญอยู่แต่ไม่นานไงค มันเปลี่ยนอารมณ์ได้ไงนั่นแะพฤติกรรมตัวเองทุกวันเนี้ยดูฝึกมาตั้งนานแล้วเช็คดูได้ลำคาญเมียไมนะ่บ่นบ่นนะล้ำคาญผัวล้ลำคาญที่ทาง,งานไหมล้ำคาญลูกไหมล้ำคาญมันไม่ไม่ใช่อันตรายเาเราลำคาญแล้วแคันตรายละ<า>ก็เราชินไหมชินชินความลำคาญชินความหมกงิดชินความโกรธ จะเห็นทั่วไปอะไม่ใช่คนอื่นแต่ทุกอย่างมาที่เราทั้งหมดถูกต้องเลยครับแค่โกรธนี่ก็พลังงานแถวนั้นที่มันคล้ายๆกันยิ่งมาหมดนะมันเป็นขึ้นเดียวกันเนี่ยครับโอยสมัยฝึกที่ทนเท้รู้เลยเนี่ยรู้จริงๆทานบอกเนี่ยอะมันโกรธเนี่ยมันมาจากไหนแค่พลังงานแถวนั้นคล้ายๆกันนะเข้าเข้ามาหมดอะเวลาโกรธเนี่ย เวลาโกรธปั๊บเนี่ยผัวเมียด่ากันโกรธปั๊บเนี่ยมาเนี่ยห้านาทีจบเลยครับตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนั่นแหละเป็นไงยาวไหมยาวครับยาวหลายสิบปีจะมาสั้นห้านาทีเอาตัวตัวกันกันทั้งที่มาเนี่ยอรแบบว่าเจ็บชัดแจ๊กเนี่ยมาทันทีปั๊บเลย รู้ไหมตุวไอเจ็บจ๊บแจ๊บไหนรเจ็บมเจ็บ,จบ,จบยังไงเจ็บแป๊บแป๊บ <c oughs> แล้วถ้าเกิดว่าอย่างที่เราต้องทํางานทางโลกที่มันต้องเจอสภาวะกระทบทุกวันนู่นนี่นั่นครับหลวงตาและการที่เราตกเย็นมามา,มานั่งสวดมนเพื่อล้างคลื่นนี่มันจะพอให้คลื่นที่ไม่ดีตอนกลางวันมันไม่สะสมได้ไหมครับถูกต้องเลยคนโบราณนั่นน่ะคือเนี่ยเราย้อนยุคนี่เนี่ยเราย้อนยุคนะคนโบราณเขาเลยทีสวดมน ก่อนนอนเออสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะลูกเพราะอะไรรู้ปะ่ะ <g Games> <g ames> เพราะเดี๋ยวกลางวันมันตามไปเราเปลี่ยนขึ้นมาอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยมันก็ไม่ตามบางขึ้นไม่ตามยกไว้ขึ้นที่เพลินจริง,รงๆอะตาม <g ames> ฝันไงจุฝ <g ames> ันครับ <g ames> เออจริงๆบางคนฝัน นิดไปไหนนิดไปไหนเมียก็สงสัยมันไปกับใยนิดแน่นอนเลยเออไมาตามไหมา <c oughs> ตามไป <c oughs> เอาจริงจริงเนี่ยเรื่องจริงแจ็คแมมคิง <c oughs> มั่งเอียวหกสี่เอวประมาณเนี้ย oh. มันตามไปกัางวันก็ <c oughs> ตามไปกลางคืนนะ <c oughs> แต่นี้เราไปสวดมนเนี่ยขึ้นจิตกับพุทธมนต์มันเป็นสายใหญ่กันไม่ฝันนะ <c oughs> ไม่ตาม <c oughs> ตัดขึ้น อันนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงแมวครับหลวงตาแล้วเวลาสวดสองทุ่มครึ่งนะครับก่อนหน้านั้นแมวก็นอนปกตินะครับแต่ทุกวันสองทุ่มครึ่งพอเปิดปุ๊บแมวก็จะตื่นมันนั่งนะครับหลวงตาพอมันนั่งกับเราสักพักหนึ่งเขาก็เดินออกไปพอสวดจบสัปเพเขาก็เดินเข้ามาครับทุกวันเป็นแบบนี้ครับโอ้แมวไม่ใช่ธรรมดานะ <laughs> ครับ <laughs> ร่างเป็นแมวนะั่นนะถ้าดูจริงจริง ร่างมันเป็นแมวจริงแต่จิตมันเป็นเทวดานะนะั่นน่ะเขาบอกพอลุกขึ้นมานั่งเขาก็มองจอนิดหนึ่งแล้วเหรอนะแล้วก็ไปครับเขาผูก <laughs> <c oughs> คือสัตว์เขามีความรู้หรือความรู้สึกเหมือนกันมันอยู่ท,ที่คนฮะสอนนะมันอยู่ที่คนสอนนะครับอย่างเรามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยถ้าเราสวดมนต์ประจําจริงๆเนี่ยคือสัตว์พวกนี้มันรับสองมิตินะักลางวันมันก็รับกลางคืนก็รับได้ะ <aría> มันเห็นผีก็ได้แต่ food, to to like มันมันเห็นหยาบมันไม่ได้เห็นละเอียดวิญญาณที่หยาบหยาบมันเห็นเพราะตาพวกนี <dessert> ้มันกลางคืนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเรากลางคืนก็มืดตื้อแล้วแต่กลางคืนหมาแมวมันวิ่งนะฮะเลนตามันเปลี่ยนกันงมันดูได้ทั้งกลางวันกลางคืนเราดูได้กลางคืนอย่างเดียวคดูได้กลางวันอย่างเดียวกลางคืนดูไม่ได้ผมใช้ไฟฉาย ก็ว่าทําไมหมาถึงชอบหอนเวลาเห็นผีนะนเกิดเป็นหมาต้องเห็นผีนะหลวงตามันเห็นทุกตัวแต่มันจะหอนไม่หอนก็ไนั้นเห็นมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งตอนที่ลวงตาอยู่ถ้ำมันเป็นหมาลิ้นดําำลิ้นมันออกดํดำตอนอยู่อยู่ที่ถ้ำพวกเกือบอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ไปเฝ้าลวงตาแล้ววาช้ชาลวตงตาให้ข้าวมันหมาพวกนี้มัน โอ้โหฉลาดเลยมันกินครึ่งเดียวข้าวเหนียวเนี่ยมันไปขุดๆแล้วมันไปฝังไว้มันถมไว้มันรู้ด้วยมันมันถ้ามันไม่ฝังไว้มันไม่กินแน่ๆเพราะมันรู้ว่าเราไม่กินข้าวเย็นอยู่แล้วอสุดยอดสัตว์ก็ต้องเอาตัวรอดนะครับหลงตาไปที่ถ้ามันก็ตามไปครับมีวันหนึ่งมันเห่ามันเห่าก็โชคเห่าแล้วขึ้นเห่าแล้วเดินขึ้นเห่า เอ๊ะหมาเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยเดินก็ไปดูไม่มีอะไรตุไม่เห็นอะไรผีแน่นอนเลยฮะมันต้องเห่าไอ้ผีผีนั้นต้องผีเปรตหรืออสุรกายแน่นอนเลยพอมันเห่าแล้วขนาดงูเลื้อยมามยังไม่เห่าเลยก็ง,งูเลื้อยไปเลื้อยมามันไม่เหา่าแต่วันนั้นมันเหา่าเห่าแล้วถอยเห่าแล้วถอยแสดงว่าผีก็จะขึ้นถ้ำละ ก็เลยเดินไปดูเพราะเดินไปดูสักพักมันก็มันก็หายหายเห่าแสดงว่าผีไปแล้วผีคงไปแล้วล่ะเพราะหลวงตาคงแผลมันก็ไปแล้วล่ะแล้วหลวงตาได้มองไปตรงที่มันเห่าไหมครับพูดไม่ได้เลยถามว่าเบ้อเป็น,นว่าแผลมันก็นแล้วกันครับการมองภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาเป็นการฝึกลักษณะใดครับ เป็นฝึกกรรมฐานในเรื่องของทิพยสุญ,ญานหรือเรื่องของความรู้รูปก,กับนามได้ไวที่สุดนะ,ะไวมากเลยฮะ,ะตุ้งตาฝึกให้หลายคนแล้วแต่บางคนก็ยังยังใช้อยู่บางคนก็ไม่ใช่พอเวลามองภาพหลวงพ่อเนี่ยมองภาพหลวงพอ่อไม่ใช่จะมองได้ง่ายๆนะตุมองแล้วให้ท่านยิ้มเนี่ยมองยังไงเนี่ยปัญหา หวงพ่อยิ้มสิท่านก็เฉยเลยใช่ไหมมันก็ต้องมองสวดมนต์ไปด้วยมองไปด้วยแผ่ไปด้วยเอามองรูปท่านแล้วก็นึกนึกตาเห็นรูปท่านก็เราก็นึกแผ่ไปที่โน่นที่นี่เกี่ยวข้องกับกรรมกรรมเจ้าก,กรรมในเวรเราจาไว้ได้วันนี้คุยให้ใหชัดๆครับถ้าใครทําได้ก็ เจ้ากรรมในเวรที่มันมีน้อยมีแล้วก็ไปแล้วหะ่ะตอนที่สวดเรามองภาพท่านนะก็แผลอบัรมีท่านแผลเจ้ากรรมในเวรที่เราเคยฆ่าเคยด่าเคยอะไรเขาทรมานเขาแล้วแหละแผลบ่อยๆเพราะสังสารวัตรเนี่ยมันก็เกิดเกิดตายตลอดทุกลงไม่ใจเข้าออกใช่ไหมเจ้ากรรมในเวรไม่อาจอยู่ข้างล่างแล้วพอเหมาะข้อดีมันหมดแล้วมันขึ้นมา มันเจอเราแน่นอน<ม>ใช่ไหมถ้ามันมีบุญหน่อยเนี่ยแต่มันก็มีปัญหาเพราะเราแผลมาทุกวันคือเราสวดมตนมองภาพหลวงปู่แล้วก็นึกไปคนก็ได้สถานที่ก็ได้อันนั้นคือเรียกว่าแผแลเราไม่จําเป็นต้องสวดบทแผ่เมตตาไม่ฮะทําไม,ไมแบบนั้นถึงเรียกว่าแผ่ได้ครับเอาก็เอานําบารมีท่านนําบริพื้นของพุทธมนเนี่ยกลับไปตามเป้าหมายเราอะ อ๋อเพราะเรานึกขณะที่เราสวดมนต์แล้วก็มองภาพขึ้นมันก็มาที่เราเราก็ไปไปไหนก็ได้ครับเอาหลวงปู่ไปด้วยไงทําอย่างนี้บ่อยๆมองภาพท่านบ่อยๆแล้วก็มามองภาพแล้วกันหลับตาลืมตาหลับตาลืมตาแล้วก็พิจารณาไปแผ่ไปแล้วก็หลับตาลืมตาไปพอลืมตามองภาพท่านเนี่ยมันก็จะเห็นนะคพอหลับตามันก็เห็นจะเห็นแป๊บหนึ่งมันก็จะหายไป แล้วก็ลืมตาดูใหม่อย่าไปเพ่งอย่าเพ่งทําเป็นเหลือกดูก็ได้อย่าเพ่งส่วนมันไม่ได้ทำเป็นไม่อยากทําเป็นอยากไม่อยากอะไรประมาณนั้นอ๋อครับไม่นานท่านก็จะยิ้มพราหลวงปู่ยิ้มแล้วยังไงต่อครับหลงวงตายิย้มเรื่อยๆแล้วก็ท่านก็ยิม้มเราก็ยิ้มไปกับท่านเรื่อยๆแหละ<อ>เวลานึกเมื่อไหรก็จะยิม้มท่านก็จะยิม้มไม่มองนึกเรานึกอย่างเงี้ยท่านก็จะยิม้มเสร็จ จบเลยจบหลักสูตรตู้อยากดูอะไรล่ะในโลกเนี้ยคอยากดูบ้านเนียวันนี้ไปดูบ้านหน่อยแม่เขาทาอะไรอยู่ตู้ก็นึกถึงบ้านเลยพอนึกถึงบ้านปับ๊บมามองภาพหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็นยิ้มเสร็จแล้วท่านก็หายไปภาพบ้านก็เกิดขึ้นคเออแม่เราทําอะไรใครทำเลยรู้หมดเลยอืโทรไปทีตู ตอนนี้มีมียานวิเศษอยู่แล้วโทรไปเลยทำอะไรอยู่ตอนนี้เมื่อกี้จะทำอะไรมันเหมือนกับภาพที่เราเห็นไหมล่ะครับเห็นก็ใช่ละดูอะไรก็ได้ท่านบอกดูที่นี่ก็ได้ภาพอีกมิติเป็นยังไงที่นี่ก็ดูอย่างนั้นแหละนึกถึงที่นี่แล้วก็จับหลวงปูง่ทำบ่อยๆอย่านึก จะดูอะไรกันนึกถึงท่านบอกก่อนนะครับนึกถึงภาพนึกถึงสถานีที่จะดูก่อนอ<า>แล้วค่อยกลับมาที่ท่านแล้วสลับกันไปอย่างเงี้ยหลายนานหลายเดือนนะควาจะกาหนดแล้วก็เห็นเลยสแสดงว่าผ่านและผ่านท่านแล้วจะเสื่อมอีกทีก็ต่อเมื่ออารมณ์อารมณ์บวจอยนะนะั่นแหละเป็นตัวตัดอนึกยังไงก็ไม่เห็น นึกอยางไงเวสันแสดงว่าอารมณ์ไม่ดีคขาดความเมตตาขาดความเมตตาต้องมาดูภาพท่านใหม่<อ>เริ่มต้นใหม่จำไว้นะคนที่เป็นแล้วนะ่ะบางคนก็นหายไปบางคนหายเป็นเดือนเลยนะเพราะเพราะตัวเองตัดขึ้นตัวเองไม่ใช่ใคร<อ>ไม่ใช่หลวงปู่ตัดไม่ใช่ต้องมาฝึกใหม่ มาดูใหม่ตั้งหลักใหม่ครับอย่าให้เกินสามสี่ครั้งนะปิดนะปิดเลยครับอา้าวหลวงปู่ปิดไง<อ>ปิดขึ้นนะไปตามกรรมก็แล้วบางคนไปฝึกศาสตร์อื่นก็นแล้วกันครับลงปไปสวดมนต์ก็แล้วกันหลวงปู่ไม่ยิ้มไม่เท่าไหร่นะครับหน้าบึ้งใสอีกเงยระวังนะท่านหน้าบึ้งชีวิตเราร<อ>ลาบากหลวงปู่ยังไงก็ช่วยหนูด้วยนะครับ,รบจะเป็นผู้มีประโยชน์ คำว่าผู้มีประโยชน์สําหรับหลงตาเนี่ยครับเอาก็เรามีประโยชน์กับตัวเองนะคะคือผู้มีประโยชน์เนี่ยอันดับแรกเลยเรามีประโยชน์กับตัวเองนะเราไปไหนคนมองเรามีความรู้สึกยังไงครับรู้สึกดีไหมอ้มอาวก็ดีไงเพราะขึ้นเรานําขึ้นที่ดีมาอยู่ที่เราไงคไปเห็นชิดยากนะ ตัวอยากฝึกเมตตาหรอไม่ยากหรอกเมตตานนะตัวเองก่อนนะเมตตาตัวเองก่อนใช่สุดๆเลยแหละในอนาคตนะคนที่เกี่ยวข้องก็โตู้นะนะเห็นเนี่ยวิวๆเลยหละขาสัน่นนะครับคร <pic |fr|> ับก็ถูกแล้วเขามีทุกมาเห็นตู้เนี่ย เลิมความทุกข์ไปเลยครับเหมือนที่เห็นหลงตาแล้วก็ปิติน้ําตาไหลมีความสุขตื่นตันใจบอกวิธีให้อไหมครับไม่รู้ว่าใครก็ตามที่คิดถึงหนูหลวงปู่นะคะไม่ใช่หนูเพราะหนูไม่มีอะไรครบจบจบสิ สักห้าหกปีแล้วปที่สาสร์ยังนุสาว่าเนี่ยหนูเป็นผู้มีประโยชน์นะหลวงปู่ยังไงหลวงปู่ต้องอยู่กับผมอยู่กับหนูเอขา,าลองดูได้เนี่ยท่านอยู่กับเราไม่อยู่เนี่ยมีเห็นยากตรงไหนครับพรุ่งนี้เอาอะไรก็ได้ทุอยากเอาได้อะไรหลวงพ่อหนูอยู่กับหนูจริงๆหรือเปล่าล่ะ พรุ่งนี้ออเดอร์หนูต้องเป็นล้านนะหลวงพ่อว่างั้นโอ้แล้วจะแบ่งให้หลวงปู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แบ่งให้หลวงปู่แต่หลวงปู่รับไม่ได้นะครับนี่ตุ้งตาปู่ทำไมรับเงินปู่ทำไมรับเงินครับทำไม่เข้าใจมีคนหลายคนนะครับไปบนหลวงปู่บนหลวงพ่อนี่แหละ หลวงตาว่าถามมาบนที่ไหนเป็นบนที่วัดสแก่อา้าวแล้วทําไมไม่ไปให้วัดสแกไม่ใช่หลวงพ่อบอกมาถวายหลวงตา <c oughs> เสร็จ <c oughs> เรียบร้อยครับและย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่หลวงตาบอกให้เมตตาตัวเองนะครับหลวงตาเมตตาตัวเองอารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปคคก,กมันดี <c oughs> คับคกมันตั้งนานแล้วนี่หลายภพชาติแล้วชาตินี้ก็เลิกโคก,กมันก็หมดเรื่อง ใครจะดา่าเราก็ช่างมาแล้ะด่าไปอเราเจ็บตรงไหนเขาดา่าเราเนี่ยเจ็บที่ใจครับโอ้เจ็บที่ใจโอ้มันเจ็บมานานแล้วละ่ะเลิกเจ็บซะทีทำยังไงให้ใจเราแข็งแรงครับหลวงตาใจเราแข็งแรงก็หาที่พึ่งหาที่เกาคะคหลวงตาก,ก็เกาะหลวงปู่ไงเกาะหลวงพ่อหลวงพ่อจะทิ้งผมนะครับทิ้งผมไม่ได้ พราะผมพอมีประโยชน์บ้างแล้วแล้วผม<ะ>ได้มาผมก็ไม่ไว้หรอกหลวงพอ่อผมก็แจกไปแหละอย่างหลายคนเขาบอกช่วงนี้ขาดกําลังใจนะหลวงตาหลวงตาจะแนะนํำยังไงดีครับอธิษฐานฝากไว้กับท่านเลยครับกาลังใจหนูอยู่ที่หลวงพ่อนะคะขอให้หนูมีกําลังใจที่แข็งแรงไม่เสะเทือน ฐานบ่อยๆนะไม่ใช่านครั้งเดียวนะครับอ,อันนี้เขาบอกลูกชายลูกอายุสิบเจ็ดนะครับหลวงตาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าควรจะรักษาด้วยวิธีการใดดีครับอสมัยนี้โรคซึมเศร้าที่นี่มีตั้งหลายคนซ <c oughs> ึมตั้งหลายคนนะ <c oughs> โดนมาทิ้งทั้งหลายคน <c oughs> <c oughs> พูดยากนะตุ มันตั้งแต่เริ่มต้นแนละ้วส่วนใหญ่จะโลกโลกหลบหลบขึ้นมนุษย์คือตามสังคมไม่ทันก็หลบไปงั้นอนะ่ะเรียนไม่ทันก็หลบบางคนดีนะเมืองไทยยังยังหลบซึมเศร้าบางประเทศนี่ฆ่าตัวตายนะทุกค่าทุกวันอนะ่ะมันมีดินแดนแห่งการฆ่าตัวตายที่เขาปิดไว้นะบางประเทศอ่ะอ๋อเรียนไม่ทันเขา,ขาถูกตัว ยุคนี้เป็นยุควัตถุตามไม่ทันก็ต้องซึมแล้ว <c oughs> ซึมไปซึมมาแกล้งซึมเลยซึมจริงๆแล้วยิ <c oughs> ่ยายิ่งซึมหนักไมดเลยวันนี้ <c oughs> แล้วโรคใจเหล่านี้นะครับการที่จะให้มันหายขาดนะครับหลวงตาไม่หายหรอกทุ <c oughs> หายยากฮอ <c oughs> โรคทุกโรคหรอกเท <c oughs> ่าที่หลวงตาเปียนาอยู่กับหลวงปู่มาเนี้ยหลวงพ่อนักษาได้ทุกโรคแต่อย่าห่างจากท่าน ท่านรักษาได้ทุกโลกแต่ห้ามห่างจากท่านคพอจะมีสกิจสกิดเนี่ยก็ต้องนึกถึงท่านแล้วเหมือนกับคนสมัยก่อนที่รับขันนะเยอะช่วงช่วงปีนั้นนะ่ะคนที่รับขันแนละ้วบางคนก็ไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้วิญญาณ <c oughs> เข้ามาอะไรประมาณเนี้ยก็เอาขันมาคืนท่านหลวงพ่อท่านไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะทุ ไม่ฮะท่านบอกเองมีอาการมาเองนึกถึงค่ามันไม่มาหรอกท่านบอกครับแค่น้าเขาก็ไม่ต้องแล้ววิญญาณไม่มีแล้วคําว่าการที่เราไม่ไม่ควรห่างจากหลวงปู่นะครับก็คิดถึงท่านบ่อยๆเนี่ยตามที่หลวงตาฝึกหลวงตาก็อยู่กับหลวงปู่เวลากินเวลานอนเวลา,นนวลาไปไหนก็ต้องนึกถึงท่านตลอด หลวงปู่เดินข้างหน้าผมนะครับคนี่อะไรประท้าไว้ก่อนหลวงพ่อไม่มีกาลังอะไรประมาณนี้ก็พูดอย่างเนี้ยที่ว่าไม่ห่างคือเราไม่ห่างทางใจเพราะถ้าใจเราไม่นึกถึงหลวงปู่เราก็ไปนึกถึงเรื่องที่ทําให้เรามีความทุกข์ความทวงบนท่านบอกถ้าเองไม่นึกถึงข้าไม่นึกถึงพระเองก็นึกถึงอย่างอื่นอยู่แล้วท่านบอกแต่อย่านึกนานอย่านึกนานโลกอ่ะ